ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับผมเป็นช่องทางใหม่เลยนะครับที่ผมยังไม่เคยรีวิวนะครับแล้วก็เพิ่งจะดาวน์โหลดมาสมัครครั้งแรกเลยเนาะเดี๋ยววันนี้จะสอนว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของการหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่เคยใช้งานแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับฝากรหัสโค้ดไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งานเลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีรายได้เข้า True Money Wallet นะครับผมก่อนอื่นนะครับผมเราจะต้องไปดาวน์โหลดในส่วนของแอปนี้มาก่อนนะครับผม Tap Coin นะครับทำเงินออนไลน์นะครับก็แอปนี้เนี่ยผมเห็นหลายคนเนี่ยรีวิวแล้วก็หลายคนเนี่ยถอนเงินนะครับในส่วนของแอปนี้ค่อนข้างหลายคนแล้วนะครับที่สามารถทำเงินจากแอปนี้ได้นะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำกับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้งานในส่วนของแอปนี้นะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับใน YouTube เนี่ยก็มีคนรีวิวค่อนข้างหลายคนเนาะที่เป็นคนไทยรีวิวนะครับสามารถไปดูกันได้นะครับในคลิปของ YouTube นะครับมีคนรีวิวอยู่เนาะลองค้นหาชื่อแอปตามที่มันขึ้นตรงนี้เลยนะครับใน YouTube นะถ้าใครอยากดูรีวิวต่างๆนะครับหรือใครที่ต้องการอยากจะดาวน์โหลดแอปเนี่ยก็ลองมาค้นหาที่ Google Play Store นะครับเขียนตามนี้ได้เลยหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เนาะผมจะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ลองเข้ามากดดาวน์โหลดดูได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการสมัครนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรสำหรับคนที่อยากจะสมัครของแอปนี้นะครับโอเคนะครับผมพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครเนี่ยก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับก็จะมีสองช่องทางให้เราเลือกนะครับจะมี Google นะครับที่เป็นการล็อกอินผ่านอีเมลหรือว่า Gmail นั่นเองนะครับสองนะครับผมจะเป็นในส่วนของ Facebook นะครับเราก็สามารถเลือกช่องทางการสมัครได้เลยว่าเราเนี่ยจะสมัครผ่านช่องทางไหนทั้งหมดสองช่องทางตามนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของหน้าแอปนะครับผมเป็นขั้นตอนแรกนะครับเลื่อนภารกิจนะครับที่คุณอยากทำคลิกเพื่อสร้างรายได้นะครับเราก็เลือกภารกิจที่เราต้องการทำได้เลยเนาะอย่างเช่นที่เขาแนะนำนะครับเป็นการดาวน์โหลดเกมนะครับผมในส่วนของเกมนี้เนี่ยจะได้รับ coin อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบเจ็ด coin นะครับก็คือแต้มที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet เนาะให้เราทำการกดนะครับในส่วนของเมนูถัดไปนะครับผมตรงนี้เลยเนาะกดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็มาอยู่ในส่วนของขั้นตอนที่สองนะครับดูภารกิจกำลังทำและสร้างรายได้หลังจากการทำภารกิจให้เสร็จนะครับก็คือแอปที่เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งมาแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับในกรอบเมนูที่สองตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะแนะนำว่าภารกิจที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเราจะต้องทำให้เสร็จนะครับถึงเราจะได้รับรายได้นะครับผมจากนั้นก็กดถัดไปได้เลยด้านล่างนะครับสำหรับขั้นตอนที่สามนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตรวจสอบเหรียญของคุณและแลกของรางวัลเนาะก็ตรงเมนูการถอนเงินเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็กดสำเร็จเลยนะครับผมพอเรากดสำเร็จปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเราขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับในส่วนของหน้าโปรไฟล์นะครับผมก็จะมีในส่วนของการกรอกรหัสเชิญเนาะตรงนี้นะครับใครที่ ยังไม่ได้กรอกรหัสเชิญหรือว่ายังไม่มีรหัสเชิญเนี่ยก็สามารถกดเข้าไปกรอกตรงนี้ได้เนาะรหัสเชิญเนี่ยผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือนะครับก็สามารถไปกดกรอกกันได้นะครับโอเคนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้เรากรอกรหัสตามนี้เลยนะครับตรงนี้ผมก็จะขึ้นไว้ให้ด้วยนะครับผมในส่วนของรหัสตรงนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกรอกรหัสเชิญกันด้วยนะครับจะกรอกของผมหรือว่ากรอกของเพื่อนท่านอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่เราจะไม่สามารถกรอกรหัสตัวเองได้นะเราจะต้องกรอกรหัสของคนอื่นนะครับผมจากนั้นก็กดยืนยันได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเมนูต่างๆของแอปกันนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับในส่วนของแอปนี้เนี่ยพอเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเมนูต่างๆเนี่ยมันเป็นภาษาไทยทันทีนะไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมดาวน์โหลดมามันก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับเมนูจะมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับมีหน้าแรกเกมและก็เป็นซองอั่งเปาเนาะที่เป็นเมนูตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมแล้วก็ฉันนะครับฉันเนี่ยก็คือในส่วนของหน้าหลักตรงนี้เลยที่ผมเปิดอยู่นะครับเรามาดูที่หน้าแรกนะครับสำหรับหน้าแรกตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าภารกิจที่ทางแอปเนี่ยได้แนะนำเราตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วนะครับภารกิจก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลดเกมหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆเข้ามาใช้งานเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนหรือว่า coin นะครับการที่เราจะเลือกดาวน์โหลดภารกิจหรือว่าดาวน์โหลดแอปเข้ามาทำภารกิจเนี่ยเราควรที่จะดูในส่วนของความจุนะครับในส่วนของแต่ละแอปนะครับว่าความจำของแอปนี้เนี่ยมันต้องใช้เท่าไหร่เนาะเพราะว่าบางคนอาจจะมีมือถือที่ความจำน้อยนะครับบางเกมเนี่ยความจำมันค่อนข้างเยอะเนาะพื้นที่ต้องเยอะนิดนึงในการดาวน์โหลดนะครับเราก็ดูก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการติดตั้งลงไปนะครับในส่วนของแอปไหนก็ได้เนาะแล้วกดติดตั้งได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูแล้วกันนะครับผมผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ เจ็ดพันสองร้อย coin นะครับลองกดดูนะโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันบอกว่ากดเพื่อรับนะครับในกรอบสีแดงเนาะเราก็กดเพื่อรับได้นะครับกดเข้าไปนะครับต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามและก็การดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆนะครับผมนี่เห็นไหมจะมีนะครับเป็นการทำแบบสำรวจต่างๆนะครับเว็บไซต์ ยูโด หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆที่สามารถทำแบบสอบถามเก็บคะแนนได้เนาะสำหรับตรงนี้นะครับผมคะแนนค่อนข้างเยอะอยู่นะทุกคนลองเข้ามาทำดูนะครับ Mobile App นะครับผม Mobile App ก็จะเป็นการติดตั้งแอปต่างๆนะครับผมนี่ฮะเห็นไหม Survey นะครับ Survey ก็จะเป็นการทำแบบสอบถามเพื่อที่จะรับคะแนนเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนต่อไปนะครับผมเห็นไหมก็มีค่อนข้างเยอะนะในส่วนของแบบสอบถามนะครับเพื่อลองเข้าไปทำดูเนาะอันนี้ผมกดมาเป็นตัวอย่างให้ดูสำหรับการทำตรงนี้นะครับก็ลองกดเข้ามาดูนะครับว่ามันจะมีอะไรให้เราทำหรือเปล่าในส่วนของภารกิจต่างๆนะครับในการรับคะแนนอย่างเช่นอันเนี้ยมันกดปุ๊บแล้วมันก็แจ้งเตือนเป็นในส่วนของ Google ขึ้นมาเนาะเราก็กดแล้วเราก็เลือก Google นะครับพอเราเลือก Google เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาที่ Google Play Store ในการติดตั้งแอปนี้นะครับให้เราติดตั้งนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจโดยการติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องเข้าไปเล่นนะครับผมอันนี้ผมขอยังไม่ติดตั้งแล้วกันเนาะเพราะว่ามือถือของผมเนี่ยความจำมันน้อยนะเพราะว่าการติดตั้งเนี่ยก็ใช้ความจำค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม ห้าสิบเอ็ด เอ็ม บี เลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการติดตั้งหรือว่าการดาวน์โหลดแอปเพื่อที่จะทำภารกิจเนาะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปดาวน์โหลดไปติดตั้งทำภารกิจดูนะครับสำหรับด้านบนตรงนี้จะมีวงล้อนะครับแล้วก็เกมนะให้เรากดไปที่วงล้อนะครับสำหรับวงล้อตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหมุนนะครับเพื่อที่จะลุ้นรับคะแนนและก็ของรางวัลเนาะเป็น iPhone สิบสาม Pro นะครับตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าในส่วนของการหมุนวงล้อตรงนี้นะครับผมก็ ไม่มีความรู้สำหรับตรงนี้ในการหมุนถ้าเราได้มาแล้วเนี่ยเราจะทำอย่างไรถึงเราจะได้รับมันมานะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของการทำตรงนี้ด้วยบางครั้งเราหมุนไปเจอสินค้าหรือว่าของอื่นๆเนี่ยมันจะให้เรานะครับเสียค่าจัดส่งอะไรประมาณนี้อาจจะทำให้เราเสียเงินได้นะครับควรที่จะดูดีๆนะครับผมต่อไปเป็นเกมนะครับเกมเนี่ยก็คือเมนูที่สองเนาะกดตรงนี้ก็ได้นะนี่ครับตัวเกมแล้วก็กดเมนูที่สองตรงนี้ก็ได้นะครับผมเรากดเข้าไปตรงนี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมให้เราเข้าไปเล่นนะครับเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็จะมีการสุ่มเป็นของรางวัลต่างๆนะครับก็ควรที่จะดูด้วยนะครับบางเกมเนี่ยก็อาจจะเป็นเกมหมุนแล้วได้รับเป็นสินค้ามาแล้วก็จะมีค่าจัดส่งอะไรประมาณนี้ควรที่จะดูด้วยแล้วก็บางเกมก็อาจจะเป็นในส่วนของการปั่นสล็อตหรือว่าการพนันเนี่ยควรที่จะดูดีๆนะครับผมผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปเสียเงินกับอะไรพวกนี้นะครับควรที่จะได้เงินจากการทำฟรีจะดีกว่านะครับผมเมนูที่สามนะครับตรงกลางที่มันเป็นซองอ่างเปาเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับเราสามารถเอารหัสเชิญตรงนี้เนี่ยไปเชิญต่อได้เพื่อที่จะเพิ่มรายได้จากการเชิญเพื่อนจากการทำภารกิจต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับเราสามารถแนะนำใครก็ได้นะครับบนโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดเลยขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยว่าคุณเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำในส่วนของ Facebook เนี่ยมันก็มีกลุ่มงานออนไลน์นะครับเป็นร้อยกลุ่มเลยเนาะหรือจะเป็นกลุ่ม True Money Wallet กลุ่มเกมออนไลน์นะครับก็ลองไปโพสต์ไปลงกลุ่มดูได้นะครับผมลองไปค้นหาดูนะครับการเชิญเพื่อนก็ให้เรากดเชิญทันทีตรงนี้ได้เลยนะกดเชิญปุ๊บนะครับเราก็เลือกช่องทางการเชิญนะครับนี่เลือกได้นะหรือว่าเราจะเป็นการคัดลอกลิงก์นะครับเพื่อที่จะเอาลิงก์ไปแชร์ต่อจะสแกนเป็น คิว อาร์ Code หรือว่าบันทึก คิว อาร์ Code เอาไปลงในส่วนของ TikTok ก็ได้หรือว่าเป็นการโพสต์โดยให้เขาสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เหมือนกันนะครับผมลองไปเชิญเพื่อนดูเนาะต่อไปก็เป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้เราสามารถกดเช็คอินนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของ coin เพิ่มเติมได้เนาะนะครับกดเช็คอินไปนะครับพอเราเช็คอินแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของการรับยี่สิบ coin เพิ่มเติมจากการดูวิดีโอเราก็กดดูวิดีโอเพื่อที่จะรับ coin เพิ่มเป็นห้าร้อยยี่สิบนะครับตรงนี้ขูดขูดปั๊บรับโชคเนาะนี่ลองขูดดูนะครับก็ถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนแบบเนี้ยคืออาจจะเป็นในส่วนของโฆษณาที่จะให้เราเข้าไปดูเพื่อที่จะเสียเงินอะไรประมาณนี้คนที่จะดูด้วยนะสำหรับทุกคนนะครับในการกระบาดปิดไปเช็คอินได้วันละหนึ่งครั้งนะทุกคนก็เช็คอินวันละรอบนะครับต่อไปก็เป็นภารกิจผู้ใช้ใหม่นะครับนี่ครับกดรับภารกิจเลยในการทำเนาะแล้วก็กดเข้าไปทำภารกิจเราจะได้รับเหรียญทองตามนี้นะครับเห็นไหมจะมีเหรียญทองให้เรานะครับแล้วก็ไปทำภารกิจได้นะต่อไปเป็นการถอนเงินนะครับก็กดมาที่เมนูที่ห้านะครับเมนูฉันเนาะแล้วก็กดคำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับกดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นการถอนเงินนะครับ มี สอง วิธีในการถอนเนาะ ก็จะเป็น True Money Wallet แล้วก็ Mobile Top Up นะครับ Mobile Top Up ก็คือการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับผมขั้นต่ำที่ ห้าสิบ บาท สูงสุดที่ ห้าร้อย นะครับ ตามจำนวนที่เขากำหนดตรงนี้เลย ถ้าคุณอยากรู้ว่าต้องใช้กี่คะแนนในการเติมเงินนะครับ ก็เราก็กดดูรายการนะครับ มันจะมีราคาบอกว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะ ในส่วนของเครือข่ายของโทรศัพท์เนี่ยก็มี หนึ่งหกแปด นะครับ เอ ไอ เอส ดี แท็ก นะครับ แล้วก็ My อะไรเนี่ยไม่รู้เนาะ น่าจะเป็น Penguin หรือเปล่าเนาะ เอ My อะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าของอะไรนะครับ แล้วก็มี Penguin ที โอ ที แล้วก็ของ True Move H นะครับ ในส่วนของการเติมเงินก็ตามนี้เลยนะครับ True Money Wallet นะครับ เริ่มต้นที่ หก บาทนะครับสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำ มันถอนเงินได้จริงๆนะ ในส่วนของแอปนี้ สูงสุดนะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม เราก็กดดูได้เลยว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกแต่ละรายการนะครับ ตามนี้เลย สูงสุดเนี่ยต้องมีคะแนนหนึ่ง หนึ่งล้านคะแนนในการแลกเปลี่ยนเนาะ ก็ลองไปทำดูได้นะครับสำหรับการรับเงินของ True Money Wallet นะครับ ก็ให้เรานะครับใส่เบอร์โทรของ True Money Wallet ในการรับเงินนะครับ ด้านล่างตรงนี้เลยเนาะ ตอนนี้เนี่ยคะแนนของผมเนี่ยยังมีไม่เพียงพอสำหรับการแลกนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปถอนในคลิปวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับ วิธีการทำเงิน การสมัครการใช้งานต่างๆนะครับ ก็ลองเข้ามาทำดูนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ